สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะ Sukkaay Thai Massage เนเธอร์แลนด์นะคะ วันนี้พาทุกคน มาเที่ยวนะคะมาเที่ยวป่านะคะ ดูนะคะ แม่น้ำกับป่า <laughs> ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ หมุนช้าๆนะคะ ถีบจักรยานเล่นค่ะ วันนี้เดี๋ยวลูกค้าน่าจะมีตอนเย็นๆนะคะ หรือไม่ก็ตอนบ่ายๆตอนนี้ที่เนเธอร์แลนด์มันเพิ่ง <coughs> พามาเที่ยวป่านะคะ หลังคามาทางนี้ค่ะ เขาขุดบ่อขึ้นขุดทำคลองขึ้นมาแล้วก็ทำเป็น ทางเดินให้คนเดิน นะคะ ให้คนเดินไปเรื่อยๆนะคะ พักผ่อนนะคะ แล้วก็เป็นป่านะคะ ป่าของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เขาปลูกเองนะคะ คนไทยไม่ต้องปลูกป่า มีป่าแต่ตัดป่าหมดเลยนะ สงสาร <laughs> สงสารประเทศไทย มีป่าแต่ตัดป่าที่นี่เขาพยายามปลูกต้นไม้ ตัดต้นหนึ่งเขาก็ปลูกต้นหนึ่งค่ะ ตัดสองต้นเขาก็ปลูกสองต้นนะคะ เขา ให้ ประเทศเขาร่มรื่นนะคะ หน้า ร้อนก็พักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ หน้าหนาวก็ <laughs> เผชิญกับอากาศหนาวไปตามธรรมชาตินะคะ ก็อยากจะบอกว่าทุกคนบนโลกนี้นะคะ เป็นพี่น้องกันหมดนะคะพุทธเจ้าบอกว่า สักวันหนึ่งเราต้องได้สำเร็จอรหันต์ทุกคนทุกผู้ทุกคนทุกตนทุกนามนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยเราเกิดมาเพื่อใช้กรรมเก่ากันนะคะ เมื่อไหร่ที่หมดกรรมเก่าเราก็จะได้ สำเร็จบรรลุอรหันต์กันเองนะคะ แต่ว่า ก็ต้องรอนะคะ <laughs> อาจจะชาตินี้ได้เกิดเป็นคนชาติหน้าเกิดเป็นแมลง เป็นหมูเป็นหมาเป็นแมวอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าทำความดีนะคะ เราก็จะได้ไปขึ้น สวรรค์เกิดมาอีกชาติหนึ่ง ก็อาจจะได้เป็นคน แล้วก็ถ้า สำนึกได้นึกได้ก็จะได้สำเร็จอรหันต์กันนะคะ อยากให้ทุกคนทำแต่ความดีนะคะ ช่วยเหลือคนที่ ลำบากยากจน นะคะ จะได้ ทำให้จิตใจตัวเองนั้นบริสุทธิ์ นะคะ เราเกิดมาน่ะ นะคะพุทธเจ้านะ อย่างที่บอกนะพุทธเจ้าบอกว่าเราเป็นพี่น้องกันหมด นะคะไม่ว่าคุณจะร่ำรวยคุณจะเป็นเศรษฐี ถ้าชาตินี้มีแต่ให้ ถ้าชาติยังไม่ได้สำเร็จอรหันต์ชาติหน้าก็อาจจะเป็นเศรษฐี หมื่นล้านล้านจะได้ช่วยเหลือคนต่อไปนะคะ แต่ชาตินี้น่ะ ขอให้ทุกคนทำแต่ความดีทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะ ฉันจะเน้นเสมอเลยว่า ทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะทำแล้วนะคะ จะมีใครตอบแทนหรือไม่ตอบแทน หรือจะมีใคร ให้กลับคืนหรือไม่ให้กลับคืนหรืออะไรนะ ไม่ต้องไปหวังหรอกค่ะนะคะ แล้ว ทำกับคนนี้ก็ไม่ได้กับคนนี้แต่จะได้กับตรงอื่น อย่างเช่นดิฉันทำ ดิฉันก็ขยันทำงานหาทำงานบ้านทำงาน เปิดร้านทำนวดอะไรเงี้ย ลูกค้าทำดีทำให้ดีที่สุดแหละทำให้ดีที่สุดอย่างที่บอกลูกค้าก็จะมา เรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะมาไม่วันละ10 20อย่างที่ร้านนะมีวันละ42 ชั่วโมงฉันเคยไปช่วยนะแต่แรกๆเลยไม่มีเลยแล้วพอมีน้องมาช่วยหลายๆคนก็ มีลูกค้ามาวันหนึ่ง42 ชั่วโมงแต่ว่าเขาก็ ปฏิบัติไม่ดีกับลูกน้องของเขานะคะไม่ได้ว่าเขานะ ถ้าเราทำดีเสมอต้นเสมอปลาย จะไม่มีใครทิ้งเราไปนะคะเช่น อยากจะยกตัวอย่างนะ เช่นลุงพลป้าแตนน่ะทุกวันนี้ลูก เพื่อนๆที่อยู่กับเขาก็ยังอยู่กับเขานะคะคนที่ดีจริงๆก็อยู่กับเขาต่อไปแต่คนที่ ไม่ เขาอาจจะไม่ได้ไม่ดีหรอกค่ะแต่ว่าเขา อาจจะหาโอกาสที่จะทำให้ตัวเองของเขาน่ะ เรียกอะไรอ่ะ ทำให้ตัวเอง ไม่รู้จะพูดไงดีอาจจะก้าวหน้ากว่าที่อยู่กับ ลุงพลป้าแตนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอโทษนะคะที่ก้าวก่ายถามว่าคุยเป็นเรื่องลุงพลป้าแตน ก็คือดูแกมาตลอดเนาะก็อยากจะบอกว่าทำดีได้ดีนะคะทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะอย่าไปหวังอะไร ลุงพลแกก็ต้องทำงานให้คนถ่ายแกเนาะทุกวันทุกวันทุกวันนะ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้มีคลิป จะได้มีเงิน คนจะได้มาดูนะคะฉันดูแกมานานละตั้งแต่เกิดเรื่องจนทุกวันนี้เนี่ย ก็ดูติดตามไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้ไปดูทุกช่องทั้งหมดหรอกแต่ว่าก็พยายามที่จะไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ เรามีเวลาเราก็ทำถ้าไม่มีเวลาเราก็ไม่ได้ไป ดูใช่ไหมคะเพราะเราต้องทำงานงานบ้านงานเราส่วนตัวเราโอ้เยอะแยะมากมายมันก็วุ่นวายเนาะยุ่งแค่ตัวเราเองเราก็ แย่อยู่แล้วนะคะมันไม่สามารถที่จะไป ดูได้ตลอดเวลาแต่ถ้าคนบางคนอ่ะคนที่เขาดูได้ตลอดเวลาเขารวยอ่ะ คิดว่าคนรวยนะที่ดูได้ตลอดเวลาแล้วก็ช่วยเหลือแกได้ตลอดเวลาเนี่ยรวยจริงๆนะรวยน้ำใจรวยด้วยทำด้วยจิตบริสุทธิ์น่ะรวยกัน ช่วย จนทุกวันเนี้ยจนถึงทุกวันเนี้ยโอ้ยสาธุเลยนะคะพวกที่ช่วย ลุงมาตลอดฉันก็ช่วยแหละแต่ไม่ได้ช่วยมากมายเหมือนที่คนอื่นเขาช่วยกันหรอกเนาะช่วยนิดๆหน่อยๆเท่าที่ช่วยได้นั่นแหละเนาะก็ช่วย บ้างเนาะ จะให้ช่วยทุกวันช่วยซื้อ สินค้าทุกเดือนก็คงไม่ได้เพราะเราไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นเพราะเราก็ต้องดูแลตัวเองดูแลครอบครัวเราเหมือนกันดูแลลูกเต้าเราเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนนั่นแหละทำดีทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะ ทำไปเลยนะคะไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนนะคะบางทีน่ะ เราหวังมากแล้วมันไม่ได้ เราก็จะท้อ เราก็จะทุกข์ เราก็จะถอยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่หวังนะคะ แต่ถ้าเราไม่หวัง แต่ถ้าเราได้มาเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าเราภูมิใจใช่ไหมคะ เราภูมิใจที่มันได้มานะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มา มันได้มาบ้าง ได้มาบ้าง ก็ต้องกินต้องใช้ใช่ไหมคะ มันไม่ได้ได้เยอะมากมาย เราก็เก็บไว้กินไว้ใช้ ไว้ให้ตัวเอง ให้ครอบครัว ให้ครอบครัวของเรานะคะ เช่น ฉันก็อยู่กับสามีนะคะ ก็ต้องซื้อกับข้าวให้สามี แล้วก็ตัวเองทานด้วยนะคะ บำรุงสุขภาพร่างกายตัวเองไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีก็ช่วยเหลือคนที่ลำบาก คนที่ยากจน คนที่เขา ลำบากกว่าเราใช่ไหมคะ นะคะ ลำบากกว่าเรามาก เราก็ช่วยไปนะคะ ช่วยไปได้ก็ช่วย ช่วยกันนะ นะคะ ดูสิมีรถมาหรือเปล่า <laughs> นะคะ ช่วยกันไปนะคะ ช่วยกันทีละนิดละหน่อยละเล็กละน้อย เท่าที่ช่วยได้แหละ นะคะ เท่าที่ช่วยได้ ช่วยกันไป แล้วเราก็มีความสุขนะคะ ถ้าเราได้ช่วยนะ เราก็มีความสุขนะคะ <laughs> ได้ช่วยเหลือผู้อื่น เราก็มีความสุข สุขกายสุขใจเนาะ ถ้าเราได้ช่วยเหลือกันนะคะ ก็สุขกายสุขใจมีความสุข มีความสบายใจสบายกาย แต่ถ้าไม่ได้ช่วย ไม่ได้คิดว่าจะช่วย คิดแต่จะเอาน่ะนะคะ มันก็จะทุกข์นะคะ ให้เถอะค่ะ ให้นะ ให้ด้วยจิตบริสุทธิ์นะ ดิฉันจะเน้นคำนี้เลยว่าให้ด้วยจิตบริสุทธิ์ แล้วคุณก็จะมีแต่ความสุขนะคะ สุขที่หาไม่ได้เลยจริงๆ ถ้าคนให้นะ ถ้าคนเอามันจะทุกข์นะ คนอยากได้นะมันจะทุกข์ แต่ถ้าคนให้น่ะ จะมีแต่สุขนะคะ สุขมากๆนะคะ ถ้าคนให้นะคะ แต่ถ้าคนมุ่งแต่อยากจะได้ มุ่งแต่ที่จะเอาอย่างเดียวไม่คิดจะให้น่ะ ถ้าพอวันไหนมันไม่ได้มันก็ทุกข์ถูกไหมคะ ใช่ไหมคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนานะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ